ที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วไงคะ
คอนโดไม่สร้าง
เอาเหรอ
ได้แต่เสา
อุ้ย
ปีนี้ไงปีของคนนี้ไง
อ๋อ
คอนโดไม่สร้าง อืมสร้างยัง
ยังไม่ดูเลยครับ
ชื่ออะไรนะครับ
อย่าพูดชื่อนะเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
นี่รู้ลึกรู้ดีนะต้องถามต้องถามพี่เต๋า
คอนโดเขาไม่สร้างเขาบอกว่าได้ตรงเนี้ยได้ที่ที่เนี้ยแถวแถวประตูน้ำแล้วตรงนั้นมันเจ๊งไปหมดแล้วมันไม่สร้างมีแต่เสาขึ้นมาเออหนูได้คอนโดยังลูก
อ๋อเร็วๆนี้ครับ
ลูกแล้วไปดูยังไปดูยังหรือว่าเห็นครับเป็นเป็นกล่องตัวอย่าง ฮะฮะไปดูยัง
ยังยังเลยครับ
หนูต้องระวังนะ อ่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่เราชนะในซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ
สิบสองครับ
สิบสองอืมนะเป็นยังไงบ้างฮะ
สอง ค่ะ
ก็ดีใจครับ เพราะว่าเพราะว่าเรา
แอบจับไง
อ๋อแอบจับใช่ไหมคะ
มือสากไปนิดนึงนะเธอ
เขาออกกำลังกายครับ
ไม่จริงหรอกอ่ะต่อค่ะ
ก็ <laughs> คือดีใจครับ เพราะว่าเรากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
ค่ะ
เราประกวดมาหลายเวทีครับ แล้วก็
เอ้าเหรอ
หลายปีมากครับ
ประกวดอะไรมาบ้างอ่ะ
โอ้ทั้ง
สาวแพรว Thailand Top Model Supermodel พูดเล่นประกวดอะไรมาบ้างคะ
ก็มีอ่า The Star เค พี เอ็น อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อไปมาหมดแล้วนะ มันก็เป็นการล่าฝันของพวกเราอะนะ มันก็ต้องไปตามหาฝันหลาย ๆ คนก็ต้องผ่านเวทีพวกนี้มาเป็นเรื่องปกตินะ แต่เวทีที่เขาประสบความสำเร็จก็คือเวทีอ่าเวทีของ Academy Fantasia
ใช่ครับ
นะฮะตื่นเต้นไหมพอได้ตำแหน่ง
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าตอนแรกๆเราไม่คาดหวังแต่เราก็หวังว่าแบบเอ้ยเราก็น่าจะได้ที่หนึ่งบ้างอะไรเงี้ย
อืมนะฮะแล้วเอ่อพี่จะถามว่าพี่ลืมเลยอ่ะ
เห็นไหมพี่เต๋ามัวแต่มองหน้าน้องไงแล้วก็แบบว่าลืมคำถาม
เออป้าจะถามอะไรไหมฮะ
จะถามว่าน้องแต่ละคนถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าตกรอบไปก่อนได้ไม่ได้รางวัลแต่ก็มีความสามารถกันทุกคนเนาะคัดกันเข้ามาขนาดนี้แล้วก็เลยถามว่าแต่ละคนสนใจงานในวงการยังไงกันบ้างพิธีกรหรือว่าเป็นนักร้องสนใจงานแสดงอะไรกันบ้างไหมคะ
อืม
อย่างแพรอยากเป็นพิธีกรค่ะ
เป็นพิธีกร
ใช่ค่ะเป็นผู้ประกาศข่าวดีเจวีเจอยากหมดเลยค่ะ
อย่างหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผู้ประกาศข่าวกับวีเจเป็นคนละ character นะลูก
ค่ะแต่อยากลองค่ะอยากทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
อยากลองใช่ไหม ชอบชอบลองชอบลองแล้วชอบลองไหมคะ น้องอ่ะเหมือนมาพูดชอบลองข้างหลังดิฉัน
ลองสิ่งใหม่
เออเลิศเลิ
แต่ละคนก็มีความฝันกันไปเนาะ
ศ อืม
อ่ะแล้วจากเวทีนี้เนี่ยเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างนี่เลยจากทู
ประสบการณ์อ่ะ
ได้ก็ได้หลายสิ่งนะคะ อย่างแรกคือเหมือนเราได้ประสบการณ์เวลาขึ้นเวทีอะค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก่อนประกวดก็อาจจะยังไม่ได้ขึ้นเวทีทุกคน
อืม
แต่พองานเนี้ยคือเราได้ต้องฝึกจริงร้องจริงตีโจทย์เพลงเองทั้งเต้นทั้งเอ่อร้องเพลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือมันเหมือนเป็นอะไรที่เราต้องลองใหม่ ๆ มันก็ได้ประสบการณ์จากแต่ละ week แต่ละ week ไม่เหมือนกันเลยค่ะ
นะฮะแล้วเขาบอกว่ามีคู่จิ้นชายหญิง
ใช่
มีคู่จิ้นด้วย
ชายหญิงคู่ไหนกับคู่ไหนคู่ไหนฮะ
เอาคู่แรกนะคู่พี่ใหญ่ก่อนนะคะอ๋อเอาใช้กระสายก่อนก็ได้อ่า
คนไหนคะคนไหนยกมือหน่อยยกมืออ๋อกับคนไหนคะน้องน้องคนไหน
ภาษา
ตกลงเป็นการโปรโมทใช่ไหมคะหรือว่าไงฮะโปรโมทหรือว่าชอบกันจริง ๆ ฮะเอาเอาไม่ไม่ไม่
ตอบไม่ถูกเลยคุณแม่
คือเหมือนแบบว่าอ่าตอนในบ้านเนี่ยเราจะ สนิทกันพิเศษหน่อยครับก็เลย
สนิทกัน
เออ
แบบอาจจะโดนมองว่าแบบเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างงี้ครับ
เออฮะจริงๆเรามีเมียอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ใช่ โอ้
แรงอ่ะคุณ
โอ้โหแรงนะพี่
แหมทำไมเป็นแรงจริงๆแล้วมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
เธอมีแฟนอยู่แล้วมีกระแสข่าวออกมา
โอ้โหไม่ไม่ไม่
อย่าโกหก
ไม่ไม่
จะมีรูปนะ
โอ้โหมีรูปด้วย
เออ
มา
ไม่มีไม่มีไม่มี
แน่ใจ
ครับ
สาบาน
โอ้ ไปวัดเลยไหมพี่
โอ้
<laughs> แล้วโดนจับเป็นคู่จิ้นกัน
เออ
ครับ
อายไหมคะเขินไหม
เขินครับพี่
เขินไหมเออ
อ่าเขินเนาะแล้วต้องจิ้นไปอีกตลอดชาติเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยต้องไปอีกตลอดอีกหลายหลายคู่ที่มาจาก
เขินเขินเขิน
เอ เอฟ ก็ต้องจิ้นกันไปตลอดเลยนะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาให้ความสนใจเราเมื่อเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
อืมนะ
ค่ะ
ใช่ใช่ดีใจครับ
เออ อันนี้เป็นคู่จิ้นคู่จิ้นชายหญิง
ใช่
มีคู่จิ้นชายชายไหมของ เอ เอฟมีไหม
มีมีไหมมีไหมไหนไหนคนไหน
ไหนฮะคนไหนกับคนไหนฮะ
ใช่ครับ
สีเขียวครับสีเขียว
กับคนกับคนไหนคะ
นี่เหรอสองคนนี้ใช่ไหม
อ๋อ มาตรงหน้าข้างหน้าหน่อยลูกมาข้างหน้าหน่อยนะเออ
ว้าย พี่สาว
หนูหนูจิ้นกันจริงหรือว่าใครสั่งให้จิ้นหรือว่ายังไงฮะดูใส่แต่งตัวเหมือนกันด้วยอ่ะเออ
เออดูสิเขาใส่สีเดียวกันมาด้วยนะ
เออ
วันนี้มีงานครับเขาก็ต้องถ่าย
อ๋อ
เออ
ไม่ไม่เรารู้สึกยังไงบ้างเราต้องมาจิ้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคู่จิ้นชายชายอย่างเงี้ยเออ
ก็ไม่ได้รู้สึกไงครับก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละครับก็
แต่ดาราเวลาตอบกันเพื่อนกันภาษาดาราคือผัวเมียกันนะ
แล้วตอบว่าอะไรดีครับรู้สึก
เป็นพี่น้องกันเป็นเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกัน
รู้สึกฟินอย่างเงี้ยครับ เป็นพี่น้อง
พี่น้องกันหมายความว่าอยู่กันมานานแล้วรอมีลูก
เขาสนิทกันอะไรอย่างงี้ไง
เออ
น่ารักน่ารัก
นะฮะเขินไหมว่าต้องคนอื่นเขาคู่จิ้นชายหญิงเรามาเป็นคู่จิ้นชายชาย
ไม่เขินหรอกครับเพราะว่า
เขินนะมันเป็นเพื่อนกันจะเขินอะไร
มันเป็นเพื่อนกันแต่ว่าแค่รู้สึกดีมากกับเวลามีคนมาเชียร์เราเยอะๆขึ้นมันก็แบบ
อื ม
รู้สึกว่าเออก็ก็ดีเหมือนกันเราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับเหมือน
ใช่
อืมเราอยู่ด้วยกันยังไงฮะยังไง
หมายถึงว่า เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับ
เพื่อนบางทีก็ขยายความ
อ๋อพูดพูดแค่ไปนิดนึง
เออนะฮะแล้วตัวเราจริงๆแล้วเราเรามีแฟนหรือยังฮะ
ไปดูเอาในบ้านแล้วกันครับ
น้องจะไปรู้เหรอจะไม่
เคยพูดแล้วในบ้าน
ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่ไม่รู้
พี่ก็ไปดูเอาแล้วกันครับ
พี่ไม่ได้ดูดูก็ต้อง
คือบอกไว้ก่อนว่าเรื่องพวกนี้พวกผมเก็บไว้เป็นความลับเอาไว้ให้ไปติดตามเอาเองครับไปสืบ
อ่า
อืม
สอบหาเอาเอง
ไปติดตามในไหนอีกอ่ะมันมีอะไรอีกอ่ะ
รอเซอร์ไพรส์ไงรอเซอร์ไพรส์
รอเซอร์ไพรส์รอเซอร์ไพรส์ครับ
คือเซอร์ไพรส์จะแต่งงานกันหรือว่าไง
รอเซอร์ไพรส์น้อง
เปิดตัวเปิดเป็นเปิดตัวเลยครับ
ไม่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดเพราะทุกวันนี้เปิดอยู่แล้ว
ใช่
เออ นะฮะอันนี้เป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
เป็นคนเกิดจังหวัดจันทบุรีครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มาโตที่เพชรบุรีครับ
อ่าแล้วน้องล่ะฮะ
เป็นคนกรุงเทพครับแล้วก็มาโตที่กรุงเทพ
คนกรุงเทพ โตที่กรุงเทพนะฮะผมไม่ได้โตสระบุรีแน่นอนนะฮะ
ๆใช่
เออนะฮะแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการประกวดเรียลิตี้นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหม
ครั้งแรกครับ
อืม
อืม
เรียลิตี้ก็ครั้งแรกครับแต่ว่าถ้าเวทีอื่นก็ประกวดมีประกวดมาก่อน
อืมนะฮะแล้ว
อืม
เอ เอฟ เป็นยังไงบ้างประกวดเขาดูแลดีไหม
โห
โอ้โห
คือเป็นรายการที่ดีมาก
กินฟรีอยู่ฟรีมากครับ
เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟังเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่น้องยังอยู่ต่อนะฮะพักสักครู่คุณผู้ชมนะเอส
อ่ะ ค่ะ
เอ็ม เอส ยังอย่าลืมส่งกันมานะ สี่ห้าหกศูนย์สามสามสามเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพี่เคยไปเข้าบ้าน เอ เอฟ ด้วยนะปีศาจนี้ก่อนที่เขาจะเข้าบ้านแซ่บขนาดไหนต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่กับสนหนึ่งเจ็ดก่อนครับ
อืม ค่ะ